ชุดหัวตัดติดเครื่องนะครับเมกามีแคปนะครับผม JO5E 210 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ คอนโซลดำนะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ JO5E ฝาแดงตรงรุ่นบ้านเรานะครับ เครื่องแดงๆ แห้งๆ ได้อย่างนี้ไปเลยนะครับ
Yo, bunny, come bounce, panny body, take it off, take it rammy, never come in a hurry.
กราบสวัสดีลูกค้า CCW อีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับมานำเสนอชุดหัวตัดติดเครื่องนะครับ JO5E 210 แรงม้านะครับ ตัวตรงรุ่นบ้านเรานะครับผม นี่อย่างตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ คอนโซลดำนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นโดมิเนเตอร์นะครับ ทั้งชุดนี่ 200,000 กว่าๆนะครับ หัวเครื่องเกียร์นะครับผม ใครมี 6 ล้อเก่าๆนะครับ เริ่มหมดสภาพ เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์ไปเนี่ยไม่ต้องวายสายนะครับ ใช้ชุดเดิมของมันนี่เรามีครบให้จบนะครับ พร้อมบริการส่งได้ทุกที่นะครับ ปรึกษาปัญหาด้านใดขอให้โทรมานะครับผม ตัวนี้เป็นหัวมีแคปนะครับ พวกอะไหล่ช่วงล่างก็เอามาทั้งหมดนะครับ คานหน้าแหนบเพลาท้ายนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเกียร์นะครับ นี่สภาพเครื่องตัวนี้ถือว่ายังสดนะครับผม เอาไปเปลี่ยนในใช้งานกันได้ยาวๆเลย ครับ นี่ครับเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เป็นเกียร์เพลากลาง เพลาท้าย นะครับ ต้องการส่วนไหนบอกได้นะครับ นี่ครับ ขากระจก โชว์ขาอ่อนนะครับ ญี่ปุ่นแท้ๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวคอนโซลดำนะครับ สภาพหัวถือว่าสมบูรณ์นะครับ เมกามีแคปนะครับผม นี่กระจกอยู่ข้างประตูแล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วครับ ครับ ใครต้องการนะครับผม เพียงแค่ลงทุน 200,000 กว่าๆนะครับ เปลี่ยนรถของคุณให้เป็นสภาพเหมือนใหม่ได้เลยทันที นะครับผม เดี๋ยวมาชมเครื่องกัน เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ไม่หลวมไม่ไอไม่ควันแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกัน ตัวนี้เป็นเครื่อง 4 สูบนะครับ JO5E นะครับ เครื่องแดงๆแห้งๆ ได้อย่างนี้ไปเลยนะครับ เครื่องเดินดีไม่มีสะดุดนะครับผม ฝาแดงตรงรุ่นบ้านเรานะครับ อะไหล่ใช้แทนกันได้นะครับ 210 แรงม้า นะครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับ น้ำไม่ดัน แห้งๆเลย ใครมี 6 ล้อเก่าๆ เปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์ก็ได้คันใหม่แล้วครับผม ถ้าชัสซีและช่วงล่างอยู่ในสภาพดีนะครับ ทุกคันทุกชุดเราคัดมาเองให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ต้องของสวยเราถึงเอาเข้ามานะครับ ใครสนใจนะครับ พบกันได้นะครับ CCW คลังอะไหล่ที่ศูนย์อะไหล่รังสิตใหม่นะครับ แล้วพบกันนะครับผม สวัสดีครับ